ดูต้นมะละกอกันครับ ขออวดมะละกอนิดนึง ดูครับต้นนี้ปลูกมาประมาณสองปีแล้วครับสองปี ได้กินลูกโดยตลอดเลยนะครับ ก็ ดูตั้งแต่โคน เป็นตามที่ผมเคยพูดให้ทุกท่านฟังว่าผมปลูกแบบ ไม่ได้ให้ไม่ได้ดูแลมันเท่าไหร่ปลูกทิ้ง ก็ปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติ และที่เป็นธรรมชาติไปกว่านั้นก็คือมันจะ มันจะมีลูกมีกิ่งย่อยออกมายังไงก็ก็ไม่ไม่ทำอะไรมันครับปล่อยมัน แล้วก็มีมีกิ่งอ่ามีกิ่งออกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากิ่งนะครับ ห้ากิ่ง ห้ากิ่งแต่ละกิ่งก็มีลูกทุกกิ่งนะครับ มีลูกทุกกิ่งแล้วก็ตัวแม่ใหญ่อยู่ข้างบนอ่าตัวแม่ใหญ่อยู่ข้างบน ก็ อันนี้ มะละกอต้นเดียวเท่ากับมะละกอสองสามต้นไปในตัวนะครับไอ้กิ่งนี่ก็ผมก็ได้กินได้กินไป ครั้งสองครั้งแล้วอ่ายังไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ติดทีละลูกสองลูกแต่ตอนนี้เริ่มจะดกแน่นอนอ่าเริ่มจะดกแน่นอน ดูท่าทางว่า น่าจะดกและ ที่สำคัญมะละกอต้นนี้อร่อยมากครับ เป็นมะละกอพันธุ์เรด แคริบเบียนแต่เป็นตัวเมียนะครับ มะละกอเขามีเพศนะครับ มีเพศตัวผู้เพศตัวเมียและเพศกระเทย มะละกอเพศตัวผู้นี่ ก็ไม่ต้องพูดถึงก็คือมันไม่ติดลูก แต่ก็มีวิธีทำให้มันติดนะครับถ้าติดมันก็ค่อนข้างรสชาติอร่อยดีแล้วก็มะละกอตัวเมียซึ่งต้นนี้เป็นมะละกอตัวเมียมะละกอตัวเมียก็ลูกจะ ป้อมๆอย่างนี้ครับป้อมๆไม่ค่อยยาวนักป้อมๆแล้วมันก็จะ โพรงข้างในเนื้อจะบางไม่ค่อยไม่ค่อยหนา ตัวไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ส่วนมะละกอตัวที่สามเพศที่สามก็คือมะละกอเพศกระเทย มะละกอกระเทยต้นที่เป็นกระเทย กระเทยนี่ถ้าเป็นมะละกอนี่เป็นสิ่งที่ต้องการนะครับตลาดต้องการคนปลูกก็ต้องการต้องการให้ได้มะละกอต้นกระเทยนะครับต้นกระเทยต้นกระเทยจะมีลูกค่อนข้าง ยาว แล้วก็นอกจากใหญ่ยาวแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ เนื้อเขาจะเยอะรูข้างในเขาจะ แทบจะไม่มีรูเลยครับอาแทบจะไม่รูเม็ดก็เม็ดก็เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยเม็ดเยอะมากนะครับเม็ดเยอะมาก ทีนี้ก็ให้ความรู้ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเรื่องมะละกอถึงเป็นมะละกอตัวเมียมะละกอตัวเมียถ้ามันสุก เรากิน กินเนื้อมันแล้ว เมล็ดมันเมล็ดมันก็เราไปเพาะ ไม่ใช่ว่าจะได้ ได้ได้ออกลูกมาเป็นตัวเมียนะครับมันก็มีลูก มันออกได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ตัวกระเทย และข้อสำคัญในการที่ มะละกอจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือกระเทยเนี่ยขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลในการ เพาะเมล็ด เพาะเมล็ดถ้าเราเพาะเมล็ดช่วง ช่วงที่เป็น เกือบแล้งนะครับ เกือบแล้ง เกือบแล้งหน้าแล้งเนี่ยมะละกอเขาก็ค่อนข้างจะมีตัวผู้เยอะ ตัวเมียเยอะ แต่ถ้า เพาะให้มันมันเป็น ต้น สองช่วงนะครับ ต-ต้นหนาวกับต้นฝน ต้นหนาวกับต้นฝนเนี่ย เท่าที่ผม สังเกตดูนะครับ มะละกอจะออกมาเป็น ต้นกระเทยเยอะ อ่า ต้นกระเทยเยอะ นอกจากนั้นเราก็ ยังสามารถคัดมันได้ครับ คัดเพศได้ คัดเพศได้ ผม อยากทำเรื่องคัดเพศมะละกอให้ฟังอยู่นะครับ แต่ก็คลิปนี้เห็นว่ายาวไปเดี๋ยวผม ขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย มาฟังความรู้เกี่ยวกับเพศมะละกอ หรือการคัดเพศมะละกอ หรือการปลูกมะละกอยังไงให้ให้ให้ ลูกดกต้นเตี้ยนะครับ มีมีมีเคล็ดมีเคล็ดดีๆที่จะมาแนะนำ